เหรียญ1 บาทรุ่นนี้ราคา 100 500 1,000 หรือว่าเท่าไหร่ เมื่อถามถึงราคานะครับ ในตอนปีพ.ศ. 2557 58 59 มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันถึง 1,000 บาท นี่คือเรื่องจริงสำหรับเหรียญชนิดราคา 1 บาท ปีพุทธศักราช 2517 ซึ่งเป็นช่วงที่องค์ในหลวงทรงพระประชวรนะครับ ก็เหรียญพญาครุฑนี้มีราคาและก็มีกระแสเพิ่มสูงมากขึ้นในช่วงนั้นนะครับ และเมื่อปีพ.ศ. 2559 พระองค์ได้เสด็จสวรรคต ตอนช่วงนั้นเหรียญ1 บาท เหรียญนี้มีราคาเพิ่มขยับสูงขึ้น และต่อมาเหรียญ1 บาทปีพ.ศ. 2517 ราคาก็เริ่มลดลง นั่นก็เป็นอีกหนึ่งกระแสนะครับ เป็นอีกหนึ่งกระแสที่การซื้อขายแลกเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ1 บาทปีพ.ศ.ใดก็ตาม เหรียญรุ่นใดก็ตาม มีขึ้นและก็มีลงเป็นเรื่องปกติสำหรับราคาของนักสะสมต่างๆ ซึ่งเหรียญชนิดราคา1 บาทพญาครุฑนี้ แต่ความเชื่อนั้นไม่ได้ลดลงตาม และหลายคนก็ยังมีการเก็บสะสม และหลายคนก็ยังมีการพกพานะครับ ติดกระเป๋าเพื่อความเชื่อนั่นเอง บางคนเชื่อในเรื่องโชคลาภ เรื่องดวงต่างๆนะครับ บางคนก็เชื่อเรื่องคุณไสย คุณผีคุณคนต่างๆ ก็พกเหรียญ1 บาทนี้ติดตัวไปด้วยเพื่อป้องกันคุณผีคุณคนนะครับ นี่คืออำนาจต่างๆ และก็ความเชื่อต่างๆ พร้อมกับกระแสมีขึ้นมีลงเป็นบางครั้งนะครับ ถึงอย่างไรก็ดีถึงแม้ว่าราคาของเขาจะลดลง จากช่วงที่เป็นปีพ.ศ. 2558 59 นะครับ ตอนช่วงนั้น แต่ราคาการซื้อขายก็ยังคงสูงในลักษณะเหรียญที่มีความสวยงาม บางคนก็นำเอามาใส่กรอบ ซื้อขายแลกเปลี่ยน ก็ได้ในราคาแต่หลักพันก็มีสำหรับเหรียญพญาครุฑปีพุทธศักราช 2517 แต่โดยทั่วไปแล้ว เหรียญพญาครุฑหลายๆคน ก็บอกว่าทำไมของฉันมันขายไม่ได้ราคาเลย พี่น้องต้องดูนะครับ ความชัดเจนต่างๆ ดูความชัดเจนต่างๆนะครับ เหรียญพญาครุฑนั้นเราสังเกตได้จากด้านหัวนะครับ หรือว่าด้านหน้านั่นเอง พี่น้องสังเกตเหรียญทั้งสองเหรียญนี้ แสงทองสองทางได้คัดสรรเอามา เพื่อเปรียบเทียบให้กับพี่น้องดู เหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้ว ที่ยังคงพอมีสภาพที่สมบูรณ์และสวยงาม ส่วนใหญ่แล้วเหรียญ 1 บาท ปีพุทธศักราช 2517 นี้มีความสึกหรอเยอะมาก นะครับ มีความสึกหรอเยอะมาก เนื่องจากเหรียญ 1 บาทรุ่นเก่านี้ มีขนาดที่ใหญ่ นะครับ การกระแทกหรือน้ำหนักต่างๆนั้น มีมาก ในส่วนที่นูนสูง นะครับ เขาก็จะสูงกว่า ขอบของเหรียญ การกระแทกมันก็เลยโดนตรงที่สูงที่สุดทำให้เกิดความสึกหรอได้ง่ายนั่นเอง และสองเหรียญนี้ ก็เปรียบเทียบให้พี่น้องได้เห็นว่าความสึกหรอนั้นมันแตกต่างกัน เหรียญนี้ความสึกหรอเยอะมากนะครับ ท่านดูที่ ลวดลายตรงนี้นะครับ เริ่มหมด ส่วนเหรียญนี้ยังพอมีให้เห็นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นอยู่ในสภาพราวๆประมาณนี้ นะครับ พี่น้อง สภาพก็อยู่ประมาณนี้ เห็นไหม นี่คือความสึกหรอที่เยอะมากนะครับ ดังนั้น ไม่ต้องแปลกใจว่าเหรียญของเราทำไมถึงไม่มีราคา และทำไมคนอื่นเขาขายได้ 400 500 100 200 หรือว่าพัน พี่น้องลองไปสังเกตดูเหรียญที่เขาขาย นะครับ บางคนก็มีเก็บในลักษณะเหรียญที่ สภาพที่สมบูรณ์ นะครับ ส่วนเหรียญของปีพ.ศ. 2517 นี้ เป็นเหรียญกษาปณ์คิวโปนิเกิล ด้านหน้าเป็นพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ส่วนวงขอบเป็นเฟืองโดยรอบนะครับ เป็นเฟืองโดยรอบ ด้านหลังกลางเหรียญนั้นเป็นครุฑพ่า นะครับ ครุฑพ่าตรง ของปีพุทธศักราช 2517 โดยระบุไว้ว่ารัฐบาลไทย ปีพุทธศักราชที่จัดทำและด้านล่างนั้นเป็น 1 บาท เหรียญพญาครุฑที่เป็นลักษณะแบบนี้มีอยู่ด้วยกัน 4 แบบ ซึ่งเป็นเนื้อนิกเกิลเช่นเดียวกัน ก็จะมีเหรียญชนิดราคา 5 บาทปีพ.ศ. 2515 แต่ตัวครุฑนั้นจะเล็ก นะครับ และก็เหรียญเป็นเหรียญ 5 บาทแบบเก้าเหลี่ยมนั่นเอง และก็ปีพ.ศ. 2515 อีกเช่นกัน นะครับ อีกเช่นกัน เป็นวงกลมแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญกลมๆแบบนี้ ของชนิดราคา 5 บาท ราคาสูงมากนะครับ ราคาถึง 500,000 บาท สำหรับเหรียญ 5 บาทพญาครุฑ แบบนี้ของปีพ.ศ. 2515 นะครับ ของปีพ.ศ. 2515 แบบกลมพญาครุฑ ส่วนตัวเก้าเหลี่ยม ก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นแบบพระเศียรเล็ก ที่ถือได้ว่าราคาสูงถึง 40,000 บาท นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นแบบพระเศียรใหญ่ที่หลายๆคนมี ก็จะมีราคา UNC อยู่ที่ 300 บาทนะครับ ยอดการผลิตนั้นก็ถือได้ว่าเยอะพอได้ในสมัยนั้นเนาะ ส่วนเหรียญ 1 บาทพระยาครุฑปีพุทธศักราช 2517 นี้ ผลิตออกมาถือได้ว่าเยอะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนั้น 25 มิลลิเมตรนะครับ ความโต 25 มิลลิเมตร น้ำหนัก 7 กรัม จำนวนการผลิตนั้นเขาผลิตออกมาทั้งสิ้น 248,978,000 เหรียญนะครับ เหรียญปีพ.ศ. นี้นะครับ ผลิตออกมาเยอะมาก 248 ล้านกว่าๆ เกือบ 249 ล้านนะครับ 48 ล้าน9แสนกว่านะครับ ส่วน UNC เขาประเมินอยู่ที่ 150 บาท แสงทองสองทางไปเดินตลาดนะครับ เดินตลาดแล้วก็ไปสอบถามคนที่ปล่อยนะครับ ปล่อยแลกเปลี่ยนเหรียญกษาปณ์ต่างๆ พระเครื่องนะครับ ที่ไปนั่งสอบถามนะครับ ก็มีการซื้อขายกันอยู่ราวๆประมาณ 150 ถึง 180 บาทนะครับ 150 ถึง 180 บาท ถือได้ว่าราคายังสูงอยู่นะครับ สำหรับเหรียญที่มีสภาพที่สมบูรณ์และสวยงามนะครับพี่น้อง และเราก็ยังเห็นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันในตลาดนักสะสมนะครับ หลายๆคนก็คงจะเคยเห็นนะครับในเพจต่างๆนั่นเอง การซื้อขายก็ยังมีให้เราได้เห็นอยู่ ถึงแม้ว่าช่วงนี้ราคาจะไม่หวือหวานะครับ เหมือนกับช่วงปี 57 58 59 นะครับ ช่วงนั้นก็ยังมันก็เป็นช่วงกระแสที่คนกำลังจะเก็บนะครับ ช่วงที่คนกำลังจะเก็บช่วงพ่อหลวงประชวรนะครับ ทรงพระประชวรนั่นเองก็มีการขยับราคาเหรียญสูงขึ้นถึงหลักพันเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือเป็นช่วงกระแสต่างๆ ไม่ใช่แต่เหรียญตัวนี้นะครับพี่น้อง เหรียญอื่นๆก็เช่นเดียวกัน ราคานั้นอาจจะขยับตัวสูงขึ้นในหลายๆปีพ.ศ. ไม่มีใครคาดการณ์ได้ว่าวันข้างหน้านั้นราคาจะเป็นอย่างไร ถ้าเกิดว่าพี่น้องจะสังเกตนะครับในการเก็บสะสมเหรียญกษาปณ์พญาครุฑให้พี่น้องสังเกตดูด้านหน้านะครับ พี่น้องสังเกตดูด้านหน้า ให้ดูตรงที่พระพักตร์นะครับ ตรงด้านนี้นะครับ ยังร่องรอยต่างๆก็ให้มันครบถ้วน ร่องรอยต่างๆครบถ้วน ขาแว่นตานะครับ ใบหน้าต่างๆนะครับ ไม่สึกหรอ เส้นผมต่างๆนะครับ ก็ขอให้เห็นได้ชัดเจนนะครับ นั่นแหละคือคงสภาพนะครับ ตัวอักษรต่างๆ ชัดเจนไม่แตก ไม่สึกหรอนะครับ ส่วนด้านหลังนี้ก็คงที่จะพอสังเกตกันได้ง่ายๆ หน้าพญาครุฑลวดลายต่างๆ ที่นูนสูงขึ้น ไม่แตกไม่สึกนะครับ นี่คือการสังเกตแบบพื้นฐานมองด้วยตาเปล่านะครับพี่น้อง แต่ถ้าเราจะเอาแบบที่ละเอียดหน่อยก็ใช้แว่นขยายส่องดู ส่องดูเราจะเห็นได้ถึงความสึกหรอของเหรียญ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญตัวนี้หรือว่าเหรียญตัวไหนก็ตามนะครับ ถ้าเราจะเอาแบบคุณภาพหน่อย นี่แหละคือเหรียญของปีพุทธศักราช 2517 ที่พี่น้องสงสัยกันนักกันหนานะครับ ว่าเอ๊ะราคามันสูงจริงหรือนะครับ มีการซื้อขายกันจริงหรือจริง ๆ นะครับ มีการซื้อขายกันจริงสำหรับเหรียญพญาครุฑนะครับ จะเอาเหรียญชนิดราคา 5 บาท แบบพญาครุฑแล้วก็แบบพระที่นั่งอุทุมพรราชอาสน์นะครับ เอามาพูดคุยกับพี่ๆน้องๆ ที่หลายๆ คนนั้นสอบถามเข้ามามีข้อสงสัยกันเยอะมากๆนะครับสำหรับเหรียญ 5 บาทปีพุทธศักราช 2515 นะครับ มีพี่น้องสอบถามเข้ามาเยอะมาก เอ๊ะมันราคาสูงจริงหรือเปล่านะครับ มีการผลิตอย่างไร เขาซื้อขายกันยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับสำหรับเหรียญปีพศ 2515 นะครับ เดี๋ยวจะเอามาพูดคุยกับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้แสงทองสองทางก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ